ต้องเลิกให้ได้นะ เอ๊ะเราก็มาฉุกคิดว่ามันเริ่มจะ ทำให้เด็กและเยาวชนเนี่ยหลงผิดนะ คือเด็กมันอ่านหนังสือแล้วมันง่วงมันก็เริ่มมากินยาบ้า ตอนนั้นยาบ้าเริ่มพัฒนามาแล้วครับจากหัวยาม้าเม็ดใหญ่ๆเนี่ย มาเป็น M99 เป็นตัว M ภาษาอังกฤษแล้วก็99 M99 เริ่มขายกันเม็ดละ3 บาท 5 บาท นะครับเวลาจับเนี่ย สมัยนั้นกฎหมายยังถือว่าเป็นยาเสพติดให้โทษประเภท2อยู่ นะครับประเภท2อยู่ จับไป 2,000 เม็ด 3,000 เม็ดศาลก็จะปรับ เป็นเงิน 3,000 บาท 5,000 บาทนะครับ แต่ว่ามันเริ่มแพร่ระบาดมาที่ชาวไร่มาก ชาวไร่เอาไปผสมน้ำกัน เราไปรับจ้างแรงงานนะตัดหญ้าถางหญ้าดายหญ้าเนี่ยเขาจะมีอาหารเลี้ยงให้เราแล้วก็มีน้ำให้กินแช่น้ำแข็ง แล้วก็ผสมยาบ้าเข้าไปเป็นเรื่องสนุกสนานนะครับ กินกันเริ่มแพร่หลายขึ้น ผมจับกุมยาเสพติด ยาม้าเวลานั้น แล้วก็ขยายผลมาจับที่เขาย้อย มีหมอ สาธารณสุข อำเภอคนหนึ่ง ไปผลิตยานี้ขาย ผมก็ไปบอกกับสวป.ที่เขาย้อย ว่า ตัวต้นแหล่งเนี่ยอยู่ที่อำเภอเขาย้อยนะครับ ไอ้คนคิดเนี่ยมันจะมาจากที่ปทุมธานีนะเป็นไอ้พวก อะไร เภสัชกรนะ แต่มันไม่ได้ไปผลิตตรงนั้นมันผลิตที่เขาย้อย พอไปผลิตเขาย้อยจับได้ครั้งแรกเลย น่าจะ180,000 เม็ดหรือ160,000 เม็ดนะครับ ผมบอกถ้าพี่ไม่จับผมเข้าจับเองจะถือว่าหักหน้าพี่นะ เขาก็จำเป็นต้องมาจับ ผมก็ไปด้วย จับได้ นั่นได้แสนกว่าเม็ดโอ้โหตกกระจายกันมากเพราะปกติยาบ้ามันแค่200 เม็ด300 เม็ด หรือ1,000 เม็ดตามปั๊มมันจะซื้อไว้แค่น้อยๆครับไว้สำหรับรถมาเติมน้ำมันคันหนึ่งก็แถมยาม้าเม็ดหนึ่ง แต่พอเจอแสนกว่าเม็ดเนี่ยแล้วเป็น M99 เนี่ยตกกระจาย ผมก็เห็นว่าภัยร้ายมันเริ่มจะเข้ามาสู่ประเทศไทยแล้ว นะครับ ก็ทำการปราบปรามอย่างจริงจัง นะครับ สมัยนั้นเนี่ยผู้บังคับบัญชาผมเนี่ย ยังไม่ได้เป็นผู้บัญชาการนะครับเป็นแค่ผู้บังคับการเป็นผู้บังคับการ ตำรวจภูธรเขต3ผมก็ไปเรียนกับท่านว่า ท่านครับ ผมขยายจากที่เขาย้อยเนี่ย มา ปรากฏว่ามันเอาย้อนกลับไปผลิตที่อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบ ผมก็บุกไปจับมันนอกเขตพื้นที่ผมนะครับผมก็บุกข้ามเขตไปจับที่กุยบุรี ได้เมีย เจ้าของปั๊ม ได้เป็นแสนเม็ดครับ ได้เป็นแสนเม็ด แล้วเขาก็ประกันตัวมาในวงเงินเท่าไหร่ไม่รู้2 ล้านบาท แล้วก็หนีประกัน หลังจากนั้นผมก็เช็คไปว่ามันผลิตมาจากไหนอะไรยังไง ผมก็บุกไปจับหลานของไอ้ผู้ต้องหาคนแรกอีก อันนี้ได้เป็นโรงงานเลยเป็นโรงงานผลิตหัวเชื้อ มันเอาสารสกัดมาผลิตหัวเชื้อและผสมเป็นยาบ้าได้ทั้งโรงงานผลิตยาบ้า คือเครื่องปั๊มยาบ้าเนี่ยมันเหมือนกับเครื่องปั๊มยาทั่วๆไปที่เขาทำอุตสาหกรรมในการผลิตยาทั่วๆไปนะครับยาพารายาอะไรเนี่ยเขาไปซื้อเครื่องปั๊มไอ้ตัวเครื่องปั๊มมันไม่ผิดกฎหมาย เขาก็ไปจ้างโรงกลึงแกะหัวตอกเท่านั้นแหละจะเอาหัวตอกเป็นรูปหัวม้ารูป M99 นะครับ สมัยนั้นต้องเป็น M99 นะครับ ผมมองว่าตายแล้ว เริ่มรุนแรงแล้ว ผมก็ใช้มาตรการผมเนี่ย ที่ทำได้เวลานั้นคือจัดการสะเดาะเคราะห์ให้สิ้นซากไป นะครับ และมีคนหนึ่งที่ผมเอาไปรีดข่าว มันเอาไปผลิตกันในฐานป่าไม้ครับ ไอ้นี่มีอาชีพเป็นป่าไม้ แล้วก็ไปเขาจะมีฐานในการเฝ้าระวังรักษาป่าเขาเรียกปข หน่วยปข1ปข2ปข3ปกติตำรวจจะไม่ไปยุ่งในฐานป่าไม้เพราะถือว่าเป็นข้าราชการเหมือนกัน ปรากฏมันเอาแท่นผลิตยาไปผลิตที่นั่น นั่นปี36นะครับ ผมเห็นว่าเรื่องนี้อันตรายแล้วผมรีดมันว่ามึงเอาผลิตที่นี่นะพอผมเริ่มไปจับกุยบุรีมันรับสารภาพผมว่ามันเอาแท่นผลิตยาบ้าเนี่ย ไปไว้ที่ดอยผาหมี3แท่น อีก2แท่นไปเขมร ผมเป็นเพียงแค่ตำรวจภูธรคนหนึ่ง ผมเอาเรื่องนี้ไปบอก ผู้ช่วยผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดนะครับตอนนั้นเริ่มตั้งกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดแล้วนะครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อก็ได้เป็นผู้บังคับบัญชาผม ท่าน พลตำรวจเอกนพดล สมบูรณ์ทรัพย์ สมัยนั้นท่านยังยศพลตำรวจตรี ผมบอกว่าพี่ครับ เดี๋ยวชิปหายนะมันเอาแท่นผลิตยาไปที่ภาคเหนือชาวเขา ชนกลุ่มน้อยมันยังผลิตไม่เป็น สมัยนั้นยังไม่มียาเสพติดทั้งภาคเหนือ ทั้งเขตพม่าเขตกะเหรี่ยง เขาทำซีดีเถื่อนกันครับ ทางโน้นทำซีดีเถื่อนขายกันนะฮะมีเงิน ทำเทปเถื่อนซีดีเถื่อนละเมิดลิขสิทธิ์ไปอะไรไปนะครับรายได้ดีมันยังทำยาบ้าไม่เป็นเขาปลูกฝิ่นเฉยๆครับปลูกฝิ่น เพื่อเอาไปผลิตเป็นเฮโรอีน ตอนนี้ไอ้พวกนี้ เอาไปสาเหตุที่ไอ้ตัวเอาไปเนี่ยนะครับเป็นน้องเมียของตำรวจกองสืบภาค 7คนหนึ่ง ผมก็เอามันไปเค้นครับ ไม่พูดวิธีเค้นก็แล้วกันผมมีวิธีเค้นให้มันรับสาภาพ ผมก็รับอาสา ว่า ผมขึ้นไปไหมครับเดี๋ยวผมเอากำลังเข้าไปตี แล้วก็จับกลุ่มแท่น ได้ เวลาจับกลุ่มแท่นเนี่ยถ้าไม่มียาเสพติดหรือสารเสพติดอยู่เนี่ย มันดำเนินคดีเขาไม่ได้แจ้งข้อหาเขาไม่ได้ ผมโดนย้ายมาอยู่เพชรบุรีเมื่อปี 37มาเป็นสารวัตรสืบจังหวัดเพชรบุรี ผมกับท่านนิยม เติมศรีสุขเลขาปปส.ตอนนั้นยังเป็นผอ.ส่วนอยู่ ก็บุกเข้าไปจับในค่าย ตำรวจแห่งหนึ่ง ซึ่งมันเอาแท่นไปตั้งจะผลิตในนั้นนะครับ ผมต้องไปสู้กับอิทธิพล นะครับ แล้วก็ยึดแท่นมาได้ ท่านผอ.นิยมบอกตั้งข้อหาเขาไม่ได้เพราะมันเป็นแค่แท่น ซึ่งมันมีขายในท้องตลาด ตำรวจยังไม่รู้จักแท่นกันนะเวลานั้นน่ะ ผมก็มาตั้งกระสอบคุมให้ลูกน้องดูว่าเนี่ยแท่นมันเป็นแบบนี้จะได้รู้ว่าเนี่ยแท่นผลิตยาบ้า เหตุการณ์รุนแรงขึ้น นายไม่ให้ผมไป บอกว่าเรวัต คุณอย่าไปนะมันเป็นนอกเขตพื้นที่รับผิดชอบคุณผมบอกผมเอากำลังไปได้ไม่กี่คนหรอกเดี๋ยวผมกวาดหมดสะเดาะเคราะห์หมดฝูงเลย ผมรบแบบกองโจรเก่ง นะครับ มันยังไม่ได้ออกนอกประเทศมันอยู่ในประเทศ นะครับ ผมก็เอาเรื่องนี้ไปบอกผู้บังคับบัญชา ไปบอกท่านรัฐมนตรี เวลานั้น นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเวลานั้น เขาก็เห็นว่าเฮ้ย มันเริ่มรุนแรงขึ้นเว้ยเด็กเริ่มติดยากันเยอะแล้ว นะครับ ยังกินอยู่นะครับยังไม่เสพนะครับยังไม่เอามาลน กระดาษฟอยล์แล้วก็สูดนะครับยังใช้กินอยู่นะครับ ยังไม่มีการบ้าอาละวาดถึงกับ ไป เข่นฆ่าอาสันคนแบบนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนยาเสพติดให้โทษประเภท2ขึ้นมาเป็นยาเสพติด ให้โทษประเภท1คือ โทษถึงจำคุกตลอดชีวิตประหารชีวิตเทียบเท่าเฮโรอีน แล้วก็เปลี่ยนจากยาม้าเป็นยาบ้าเพราะกินแล้วมันบ้า นะครับ หลังจากนั้นก็มีการไปจับกุมที่อำเภอพัฒนานิคมลพบุรี นะครับ ท่านนพดลก็ไปจับด้วยนะครับท่านนิยมก็ไปจับด้วยนะครับตำรวจก็ถูกยิงได้รับบาดเจ็บโคกสำโรงเริ่มแล้วเป็นดินแดน ผลิตยาไปแล้วนะครับ อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี กับพื้นที่จังหวัดลพบุรี แต่ภาคเหนือเริ่มผลิตเป็นแล้ว นะครับ ภาคเหนือไม่ใช้ M99 เขาตั้งแบรนด์สินค้าเขามาใหม่เป็น WY W คือว้านะฮะของว้าเป็นของว้า นะครับ ช่วงนั้นก็เกิดเหตุ มีคดีไอ้บังหลอน ซึ่งขึ้นไป อยู่ที่ทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ ไอ้บังหลอนก็ไปผลิตยาเสพติด ที่ ในเขตจังหวัดกาญและเอามาขายในกรุงเทพ มาขายกับเยาวชน นักเรียน มันก็มีรายได้ดี มีรายได้ดีมันก็ตั้ง ญาติพี่น้องมันชื่อไอ้ด็อกเตอร์หงอก ทำตัวเป็นผู้ดี รณรงค์ไม่ให้เด็กนักเรียนเนี่ย ติดยาเสพติด ตั้งชื่อโครงการโรงเรียนสีขาวมอบทุนให้กับพรรคการเมืองกับนักการเมือง ตัวเองใส่เสื้อกาวสีขาวเหมือนกับเป็นคุณหมอทำตัวเป็นผู้ดีแต่เบื้องหลังแม่นชั่ว มันค้ายา และบังรอนนี่รวยขับรถเบนซ์สปอร์ต เลี้ยงดูปูเสื่อตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทหารโดยอ้างว่า เอาวัว จากพม่าเข้ามา แล้วก็มีแพไว้ต้อนรับใครจะไปกิน มันต้อนรับหมด ไอ้จ่าชูศักดิ์แก้วอยู่บอกให้บังรอนดีมากเลยนายใจมันถึงเลยสปอนเซอร์เลี้ยงเหล้าเลี้ยงอะไร ให้เงินให้ทองตำรวจผมแวบในใจ มันบอกมันอยากรู้จักผมผมเป็นแค่พันตำรวจโท ผมว่าเอ๊ะคนอยากมารู้จักกูนี่มันก็คง หนึ่งก็ถ้าเป็นคนดีก็คือโดนรังแกมือปืนจะยิงจะฆ่าเขาถึงอยากมารู้จักผมสองไม่งั้นก็คนที่ทำธุรกิจสีเทาอยากจะมารู้จักผม ผมก็ถามไอ้พัน ไอ้เกียรตินะตอนนี้เป็นผู้กำกับอำนวยการอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะตอนนั้นยังเป็นรองสารวัตรอยู่ ไอ้เกียรติศักดิ์เนี่ย ผมใช้ไอ้เกียรติศักดิ์เลยไอ้เกียรติศักดิ์มึงเอากำลังไปบุกค้นแพ้บังรอนสิ ก็ไปค้นจับยาบ้าได้ 3,000 กว่าเม็ดครับ ไอ้บังรอนโวยวาย ว่ามันไม่รู้เรื่องลูกน้องมันเนี่ยทำแพ แล้วก็เอาไว้สำหรับเสพกันในแพอะไรอย่างนี้ ขณะเดียวกันที่กรุงเทพนั่นคือเปิดเบื้องหลังไอ้บังรอนออกมาแล้วว่ามึงไม่ใช่คนดี แต่มันก็อ้างว่าไม่ใช่ของมันของลูกน้องมัน ในขณะเดียวท่านพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์เนี่ยสมัยนั้นยศเขาเร็วกว่าผมเขาได้พันตำรวจเอกแล้วเป็นผู้กำกับสืบในกรุงเทพ ยกกำลังเข้าไปตรวจค้นบ้านไอ้บังรอนที่กรุงเทพ มันเอายาเสพติดไปซ่อนในดินแล้วก็เอากรงหมีควายเนี่ยทับเข้าไว้ ตำรวจจะได้ไม่ไปค้นไงใกล้หมีควายตำรวจไม่กล้าไปใกล้อ่ะ แต่ไอ้ลูกน้องไอ้บังรอนเสือกเอาปืน M16 เนี่ยยิงสู้กับตำรวจ ก็เลยเปิดเผยขึ้นมาว่าไอ้บังรอนนี่เป็นราชายาเสพติด